เอาละครับ กลับมาพบกับ ม่อนม่อนพาเล่นนะครับ วันนี้ก็อยู่กับเกม Pokemon GO เหมือนเดิมนะครับ วันนี้เราจะมาวิวัฒนาการ Ultra Beast ที่ชื่อเบเวนอมนะครับ นี่เจ้าน้องตัวนี้นั่นเอง โดยถ้าตามเนื้อเรื่องของเกม ในภาคหลักนะฮะ คือน้องจะต้องเรียนท่า คลื่นมังกรนะฮะ หรือ Dragon Pulse ก่อน แล้วก็อัพเลเวลเพื่อพัฒนาร่าง แต่ใน Pokemon GO เราจะต้องนำน้องมาเป็น buddy นะครับ แล้วก็จับโปเกมอนประเภทมังกร 20 ตัว ถึงจะวิวัฒนาการได้นะฮะ โดยจะใช้ candy อยู่ที่ 200 นะฮะ นี่ เบเวนอมจะวิวัฒนาการเป็น อาโกยงนั่นเองนะครับ อาโกยงจะเป็นโปเกมอนประเภท พิษและมังกรนะฮะ นี่ น้องเหมือนผึ้งนะ <laughs> ก็คือคอนเซปต์ของพวก Ultra Beast นะฮะ นี่ อันนี้จะเป็นตัวที่จับในอีเวนต์นะฮะ จะใช้ Ultra Ball หรือว่า Beast Ball นะครับ ใน Pokemon GO เนี่ยน้องจะได้จาก อีเวนต์นะฮะ ตัวหนึ่ง แล้วก็จะมีอีเวนต์ที่เรา จะต้องเสียเงินซื้อ เราก็จะสามารถจับได้อีกตัวหนึ่งนะฮะ ก็คือณตอนนี้ยังไม่มีปล่อยให้จับตาม map ทั่วไป candy ที่ได้ก็จะได้จากการเดิน buddy กับ ได้จากอีเวนต์นะฮะ ก็น่าจะเป็นอีกตัวหนึ่งที่น่าจะเหมาะกับการ battle พอสมควรนะฮะ เพราะว่า ค่าพลังโจมตีน้องก็ค่อนข้างสูงอยู่ นี่ กูยง พิษมังกรนะฮะ ก็ถือว่าเป็น Ultra Beast ที่ เป็นตัวพิเศษที่มาในภาค Ultra Sun Ultra Moon นะฮะ นี่ แล้วก็ ทุกคนก็อย่าลืมนะฮะ ทุก วันอังคารนะฮะ ก็จะมีอีเวนต์สปอตไลท์นะฮะ ก็คือจะเป็นการปล่อยโปเกมอนประเภทหนึ่ง ยาวๆนะฮะ ตั้งแต่ 6 โมงถึง 1 ทุ่มนะฮะ ก็เชิญชวนทุกคนมาเล่น Pokemon GO กันเยอะๆนะครับ